กราบสวัสดีโค้งสุดท้ายนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ กราบสวัสดีแบบโค้งสุดท้ายเด้เพราะว่าวันนี้วันที่31แล้วครับผมเย็นวันที่31สิงหาคม2568เนาะครับผมเนาะมื้ออื่นก็ เป็นมื้อที่หลายๆคนหลายๆท่านรอคอย เศรษฐีใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นก็จะเป็นมื้ออื่นล่ะครับผมวันที่1กันยายน มาติดตามตัวเลขกับแม่บัวอีกเป็นโค้งสุดท้ายครับผมเพิ่นว่าผีตาจันมาหาอีกแล้วมาบอกเลข2ตัวว่าซั่น งวดก่อนคลิปก่อนบ่แม่นงวดก่อนครับผมคลิปก่อนที่บ่เที่ยงทายทับลงไปนั่นเป็นเพิ่นบอก3ตัวไปเมืองลางบอก3ตัวแต่ว่ายังพันลืมบ่ได้บอก2ตัวเลยกลับมาบอก2ตัวอีกครับผมท่านผู้ชม มาฟังเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะว่าเป็นเลขตัวใดชุดใด สิถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่มักก็ค่อยจัดเด้อครับผมมักค่อยเบิ่งเนาะครับผมเนาะบ่มักเข้ากะเบิ่งเพื่อความสนุกสนานมักค่อยเอาบ่ผิดครับผมมักค่อยเอาบ่มักเข้ากับเบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับผมเนาะไปครับไปฟังจากปากแม่บัวนำกันเลยว่าเป็นเลขชุดใดตัวใดแต่ก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับแม่บัวสวัสดีครับ
ดีจ้า
มาถึงยายถึงตาจันเลยบ่
มาทั้งตาทั้งยายน่ะขี่เกียนมาเด้บ่แม่นว่านั่นมาเด้บ่ได้แล่นมาคือเก่าบ่ได้ย่างมาคือเก่าเด้
โอ้ที่ขี้เกียจบ่เที่ยวนี่
ขี่เกียน
อ๋อที่ทางเกียนอยู่ทางไหน
เกียนมันก็เกียนเกียนคือเกียนโบราณเฮานี่เนาะ
อ๋อมันคือจังมีแต่ทางอันนี้เดี๋ยวนี้
มีแต่ป่าอยู่แต่ว่ามันเกียนตะเก่าตะแก่นั่นล่ะเพิ่นก็มานั่นน่ะเนาะ
บอกมันให้มีทางเกียนว่าซั่นดอกเพิ่นมาทางใดเอาบอกสู่ฟังแหน่
มาทางเก่านั่นล่ะ
แต่ว่ามันปรากฏว่าเป็นทางเกียนของมื้อ
แม่นเป็นทางเกียนแต่กินเป็นดินทรายสมัยตะกี้เป็นดินทรายเห็นบ่ล่ะ เป็นดินทรายก็พากันขี่เกียนมารถสองคัน ว่าสิขี่รถสองคันแล้วบ่ขี่ขี่เกียนเพิ่นว่า
รถมีรถสองคันให้บ่ขี่
มือมีรถสองคันแต่ว่าบ่ขี่ขี่เกียน
<laughs> คนโบราณ
รถก็มีสองคันแต่ว่าบ่ขี่รถก็ยังว่า
นี่มาขี่เกียนมา
ขี่เกียนมา
ปานเพิ่นอยู่ไกลกันเนาะอยู่ใกล้ๆกัน <laughs> เอ้าเพิ่นมาขี่หยังมากะบ่ว่ากันละเพิ่นมาว่าจังได๋ในแม่บัวโค้งสุดท้าย
เพิ่นว่าเนาะเพิ่นขี่เกียนมาเพิ่นก็ ขี่เกียนงัวคู่นั่นล่ะขี่เกียน อันตาจันนั่นมันเป็นผู้เอาเสือกพัด งัวหั้นนะ
เป็นคนขับบอกง่ายๆซักคันแม่นรถนั่นก็เป็นคนขับ
เป็นคนขับนั่นแม่น เป็นคนขับ เอาสองมือจะตีงัวเสือกงัวจังซี่นะมันก็ งัวมันก็แล่นแม่นบ่ล่ะ <coughs> คือจั่งรถม้านั่นล่ะแต่ว่ามันเป็นเกียน
โอ้เขาสิเจ้าสิพ่อคือดอกที่ดอกเขาว่ากันมีหนังให้เบิ่งอยู่เนาะมีหนังมีละครให้เบิ่งอยู่
ขี่เกียนมายายก็ซ้อนท้ายมา ยายบ่นั่งเด้บ่นั่งซื่อๆเด้ย้อนขามา นั่งทางหลังย้อนขานะหันหน้าไปทางพุ่น
โอ
หันหลังใส่มาหาตาจัน
้ โอ้
แกงขาเลยมาอย่างดีพุ่นแหล้วเฒ่าสองเฒ่าเนาะ อันหลานน้อยอยากมานำยังบ่ให้มาเด้
มาแค่สองคน
มาแค่สองคน
สองตายาย
หลานว่าแม่นหลานว่าไปนำแน่ไปนำแน่ก็บ่ต้องมาดอกอยู่หั่นละเพิ่นว่า เพิ่นบอกลูกบอกหลาน มาเพิ่นก็มาบอกเด้ มาบอกว่า ยายบอก06
ได้มาบอก06
แม่น บัด
ตาจันในบัดนี้
ตาจันเลยว่าให้ข้อยบอกนำแหน่เพิ่นว่าสิบอกแต่เจ้าบอกเพิ่นว่า ตาจันว่า ตาจันเลยว่าบอก32
ยายบอก06ตาจันบอก32 ห่วยมันจะมีตัวทั้งตัวจริงตัวหลอกได้นี่ครับผมท่านผู้ชม
แม่น แม่น จักแล้ว
มันจะมีทั้งตัวจริงตัวดอกตัวหลอกได้เพราะว่ามาสองคนพ่อไปคนละทางจริงๆเนาะ คำว่า32กับ32น้ำกันคำว่า06กับ06น้ำกันจังสันเพราะว่าอยู่นี่ คุณยายผัดบอก06ตาจันผัดบอก32มีทั้งตัวจริงตัวหลอกแค่จังไหนเนาะสิหูจักว่าตัวใดสิจริงตัวใดสิหลอก
เฮาก็เอาโลกเบิดโลด เดี๋ยวแต่เพิ่นสิมักสูตรใดตัวใดล่ะเนาะมักของตาจันหรือมักของคุณยายก็แล้วแต่แล้วเพิ่นแนวเพิ่นมาบอกสองคนเพิ่นมาสองคนเนาะ
คลิปแรกของตาจัน
เฒ่าสองเฒ่านั่น
คลิปแรกตาจันเพิ่นบอกตัวใดก็ไม่บัว
บอกว่าได้ลงไปเมืองลาง ไปเมืองลางไปเห็นเขาหมุนบักหล่อ
เลขตัวใดคลิปแรก
เลขตัวแรกนั่นมัน574บ่
แม่นบ่
574
พอเที่ยงก็บ่ได้เตรียมไว้เนาะ
เลขตาจันบอกนั่น
574บ่ โอ้ย
ไปเอาเลข มานั่นอย่างดี ตาจันไปเอามาอย่างดีเพิ่นว่าเพิ่นไปเมืองลางไปเห็นเขาหมุนบักหล่อหมุนตุยลุยตุยลุยตุยลุย จุดจึกเลยนั่น
574
แม่นออกตัวแดงจึ้งครึ่งเลย
ของคุณยายดิบัดนี้คุณยายมาตั้งแต่คลิปเริ่มต้นตั้งแต่ต้นวีคเด มันเป็นตัวไหน
ของคุณยายนี่มัน264เป็นบ่ ไม่บัวก็จำบ่ได้มันต่ออีกเนาะมันก็โดนเด้
574ครับผม574นี่แม่นอยู่ของตาจันนี่ ของตาจัน574เนาะ
264บ่
แต่ของคุณยายนี่จำบ่ได้จำบ่แม่นเพราะว่าตั้งแต่ต้นวีคพุ่นเนาะ โอ้บัดนี้เพิ่นมาเพิ่นก็มาสองคนคือเก่า
สองคนคือเก่า
กี่เกียนมา
ขี่เกียนมาเลย งวดเพิ่นมา ยายมาตาจันยายมากับตาจันตาจันบ่ได้มาแต่อ้วนยายบ่ได้มากับตาจันน่ะมาบอกว่าหมุนบักกะลอกุลุยกุลุยนั่น
คลิปนั้นตาจันมาผู้เดียวเนาะ
คลิป แม่น มาเอาข้าวสากเด้เพิ่นน่ะสูตรก่อน
โอ้หายากอยู่เด้อนี่มันหลาย
เพิ่นมาบอกแล้วเพิ่นก็อันนั้น
ของตาจันคลิปแรกนี่เป็น574ที่ว่าไปเห็นเขาเจ้าหมุนบอกกิ้งล้อ
แม่น
คล้ายๆเขาเจ้าออกเลข
แม่น
เป็น7เป็น574แต่ของคุณยายนี่มาแต่ต้นวีคเพิ่นมาบอก264เลขมันคล้ายๆกัน มันมีว่าแต่ว่าคำว่าขายมันก็บ่ขายหรอกครับผม264กับ574เนาะครับผมเนาะเพียงแต่ว่า4อยู่ท้ายคือกันแต่ว่ามาโค้งสุดท้ายนี่ คุณยายบอก06
บอก06
ตาจันก็ได้บอกกับแน่เพิ่นก็เลยว่าบ่
แม่นตาจันก็เลยว่าให้ข่อยบอกนำแหน่สิบอกแต่เจ้าน่ะบ่เพิ่นว่า
ตาจันบอก
ของข่อยก็มีคือกันเพิ่นว่าตาจันว่า ตาจันมาบอก32
น่าสิบอกเด็กตัวเดียวกันเนาะ
เพิ่นมาสองคนมันก็สิบอกสองคนตัวนี้แย่งกันบอกเนาะ
แต่ว่าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะลองพิจารณาเองเนาะแต่ว่าส่วนมากที่เพิ่นถือกี่ดีนั่นก็มีแต่ตาจันได้แต่คุณยายก็เขาก็บอกเป็นวีคแรกเนาะ
วีคแรก
คุณยายนี่บอกเป็นวีคแรก
แม่น
ว่ามันมาตั้งแต่วีคก่อนแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นมาวีคนี่เพิ่นบอกแต่ว่าแต่ก่อนมาที่ถือมา 3-4 งวด ยังเรียงกันมาส่วนมากมีแต่ตาจันครับมาบอกก็ลองพิจารณาเบิ่งเองเนาะ26406นี่เป็นของคุณยายบอก574กับ32นี่เป็นผีตาจันมาบอกครับผม ใครมักตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเองเนาะพอเที่ยงก็ติดตามให้แม่บัวมีความฝันพอเที่ยงก็เอามาลงให้พี่น้องในเบิ่งครับผมเพราะว่าออกมาปฏิบัติเอ้าเขาบอกว่าบอกแหน่ปฏิบัติเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้วพ่อแม่บัวมีความฝันเกี่ยวกับผีตาจันผีคุณยายก็เลยเอามาแบ่งปันให้พี่น้องครับผมนี่ครับผมไผมักลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมเนาะ264 264 06อันนี้เป็นของคุณยายเด้อครับผม574 574 32นี่เป็นผีตาจันมาบอกแม่บัว ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมเงินในกระเป๋าของท่านใหญ่คนเรียนตัวใดเด้อครับผมท่านผู้ชมเฮามาเขาคอยลงทุนเนาะครับผมเนาะมาคอยลงทุนมาคอยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับผมเนาะสุดท้ายนี้ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนครับผมว่าจะซื้อ264หรือว่า574ขอให้ถือ3ตัวตรงๆ ถ้าผู้ใดซื้อ06หรือว่า32ขอให้ถือ2ตัวจังๆเนาะครับผมเนาะ ได้มีเงินมีค่ากันสมุทุกคนคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าก่อนจากกันที่เก่าครับผมท่านผู้ชมพระเจ้าเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขาย แม่บูชาไปแล้วขายของดีดีครับผมกลับมาบูชาให้ลูกให้หลานเนาะสีพึ่งน้องช้างได้ไปแล้วขายของดีครับผมผู้ใดอยากได้เอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณแม่บัวหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันไม่คุ้น
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมังมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา